วันนี้แวะมาหาของฝากกลับประเทศไทยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้างในจังหวัดชิบะค่ะ
ああ、売ってないね、あれは。
อืม
やっぱウエルシアとかないのかな。
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเครื่องดื่มแบบชงนะคะ ก็จะมีชากาแฟโอวัลติน แล้วก็คอฟฟี่เมทเหมือนประเทศไทยเลยค่ะ
45分よりお集まりくださいましたお客様全員に皆様揃われまして、エスカレーターを上って3階すぐの揃われまして、エスカレーターを
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมขนมนะคะ แล้วก็ของขบเคี้ยวของญี่ปุ่นค่ะ
ご案内くださいます。ただいま店内にてスタッフがいたします。こちらをお受け取りいただいた上で会場へお越しくださいませ。記念品
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมโปรดของเราสองคนค่ะ
無料プレゼントのご案内を申し上げます。
ถ้ามาห้างไม่แวะไม่ได้เลยค่ะ
この後10時45分、10 時
ก็จะเป็นโซนของไวน์นะคะแถวนี้
45 分よりお集まりくださいましたお客様全員に Y モバイル10周年記念といたしまして、
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเหล้าค่ะ ก็จะมีทั้งเหล้าญี่ปุ่นแล้วก็เหล้าต่างประเทศเลยค่ะ
記念品を無料にてお配りいたします。ご家族の皆様、揃われましております。
มุมนี้เด็กๆน่าจะชอบค่ะ เพราะว่าเป็นลูกอมหมากฝรั่งแล้วก็ขนมขบเคี้ยวของเด็กๆนะคะ แต่ที่พิเศษก็คือที่แพ็กเกจนะคะ จะเป็นรูปการ์ตูนที่เด็กๆชอบค่ะ อย่างข้างหน้านี่ก็จะเป็นโคนันนะคะ วันนี้มีเวลาไม่มากนะคะ ก็เลยถ่ายมาให้ดูกันนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวถ้าครั้งหน้ามีโอกาสจะถ่ายมาให้ดูมากกว่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ